ไม่ว่าโยนไปแบบไหนเขาก็รับได้หมด จุ๊บ เฮ้ยรู้เปล่าสมัยครูส้มจีนเล่นแชร์บอลใช่ไหมเป็นตัวรับอันดับหนึ่ง
ไม่รู้
เฮ้ยต้องรู้สิ
เออรู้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 
เออรู้
ทำงานเกินหน้าที่เงินเดือนนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรถือว่าออกกำลังกาย
เดี๋ยววันนี้เรามาเตะฟุตบอลกันนะ
โอ้ยมันสายแล้วไม่รู้เวลาเหรอ
อุ๊ยโลร้อน
ผมไม่สนผมจะเตะ
วันก่อนวิ่งหนีช่องนี้วันนี้จี๊ดก็เลยต้องมาดักตรงนี้ ดูซิจะหนีไปไหนพวกเด็กที่มาสายต้องโดนหักคะแนนให้เข็ด
เฮ้ยไม่รู้จักชายเหรอไม่กลัวกันบ้างเลย
ขนาดนกยังไม่
นกยังไม่กลัว
ผมชายจำไว้คุณต้องกลัว ผมจัดการมาแล้วอ้วนมาเตะบอลต่อ
โอเคโอเค
เอ้ยเข้าโรงเรียนดี อ้าวเฮ้ยครูส้มจีนอยู่นู่น ทำไงดีอ้วน ชายอ้วนไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมไม่แอบอ่ะ
ผมมีแผนอยู่ในใจ
โดนหักคะแนนไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวฉันหมดสิทธิ์สอบ
มันไม่มีวันนั้นหรอกครับ ลุกเจ้าหนินตามพี่อ้วนมา
นั่นไงเดินมานู่นแล้วเด็กนักเรียนมาสายเชิญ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 
เฮ้ยไหนแผนน่ะ
เดี๋ยวก็โดนหักคะแนน
โลส่งกระมังให้ครู
อ้าว
คนที่หนึ่งเด็กหญิงแยมโล เอามาให้ครูทำไมครูไม่ซักผ้า
รับไปค่ะครู
อ่ะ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  คนที่หนึ่งเด็กหญิงแยมโลโดนหักสิบคะแนน
อย่าเพิ่งครับครูต้องถือกระมัง
ถือทำไมอ่ะ
แล้วไงต่ออ้วน
ก็ไม่แล้วไงก็โยนใส่ลงไปเลย
แค่ถือทำไมเนี่ย อุ้ย โอ้ yes
เฮ้ยรู้เปล่าสมัยครูส้มจีนเล่นแชร์บอลใช่ไหมเป็นตัวรับอันดับหนึ่ง
ไม่รู้
เฮ้ยต้องรู้สิ
เออรู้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 
เออรู้
เด็กหญิงยำโลครูฝากหน่อยค่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ไม่ว่าโยนไปแบบไหนเขาก็รับได้หมด จุ๊บ เห็นหรือยังว่าครูส้มจี๊ดเก่งขนาดไหน
ไหนลองพูดซิระหว่างครูสเตฟานี่กับครูส้มจี๊ดใครเก่งกว่ากัน
ครูส้มจี๊ดค่ะ
ครูส้มเตครับ
อะไร
ส้มเตอะไรส้มจี๊ดก็ส้มจี๊ดซิ
เออครูส้มจีครับ
ก็ไม่อยากจะบอกนะว่าครูเก่งกว่าสเตฟานี่งั้นวันนี้ไม่หักคะแนนก็แล้วกันกระมังคืนไปของครูคืนมา
ครูส้มจี๊ดเก่งที่สุดเลยครับ
อุ้ยครูสเตฟานี่เก่งสุดครับ
อะไรนะ
เออ
ไม่ต้องพูด
หมายถึงครูส้มจีเก่งกว่าครับ
งั้นเชิญเข้าโรงเรียนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกทีสิ
ครูส้มจี๊ดเก่งที่สุด
อ่าเชิญเชิญเชิญ เราเก่งที่สุดอยู่แล้วจะมีเด็กสามคนมาทางเรือจี๊ดก็เลยมาดักท่าเรือ ฉลาดจริงๆ
เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะครูส้มจี๊ดดักอยู่ตรงทางขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ย รอบเนี้ยพี่นิดโดนตัดคะแนนไม่ได้นะ ฉันต้องยอมเสียของรักบางอย่างแล้วล่ะ
ของรักใคร
ของรักเธอไง
แล้วพูดเพื่อ
เคยได้ยินคำนี้ไหม ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เฮ้ยแต่เดือดร้อนคนอื่น
เดี๋ยวกี้ซื้อคืนให้
เมื่อไร
โอ้ยยังไม่รู้เงินหมด
เอ้า
โอ้ย ไป โกโก้ เราเดินย่องไปเบาๆก่อน เผื่อครูไม่เห็น
<laughs> คอยดูนะวันนี้ไม่พลาด หยุด
เอ้า มีตาหลังด้วยเหรอ
ตามมานี่ให้หมดจะตัดคะแนน
อุ้ยมีกันไก่ด้วยโดนตัดคะแนน
มามา มันเป็นยังไงฮะชอบมาโรงเรียนสายกันจริงๆเลยมานั่งตากแดดให้หมด เฮ้ย
เพื่อนหนูนั่งตากแดดนานไม่ได้อะค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวจะเป็นเป็ดแดดเดียว
ตลกยังไม่สำนึก
ชอบล้อหลอก
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลยแต่ละคนเนี่ยฮะ
ครูส้มจี๊ดคะ หนูมีนี่มาให้ด้วยค่ะ พวงกุญแจสุดน่ารักเหมือนครูส้มจี๊ดเลย
เอาเชียร์เอาเชียร์
เนี่ยเด็กหญิงเทนนิสเป็นเด็กดีมาสายนิสัยหน่อยใครจะว่า
ขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูตัวอย่างไว้แล้วครูแกะได้เลยเมีย
ได้เลยค่ะ หนูซื้อมา
นางเป็ด
เรียกเพื่อนให้มันดีๆหน่อย ติดไว้ตรงแว่นน่ะน่ารักอ่ะน่ารักงุ้ย
น่ารักค่ะ
เด็กหญิงเทนนิสเข้าโรงเรียนได้เชิญจ้าเข้าโรงเรียนได้
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยเฮ้ยแล้วพวกเราไม่ได้เข้าเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
นางเป็ดจอมหักหลัง
เป็ดเน่า